คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงการแสดงสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อาจมีภาพเสียงหรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม และคำหยาบคายมากมาย ควรใช้วิจารณญาณในการรับชม อะไรที่ไม่ดีก็อย่าไปจำ เด็กและเยาวชนควรได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่สติดี ขอบคุณครับ โอเคก็กราบสวีดัสสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกคนนะครับผมในวันนี้เราก็อยู่กับเกม Minecraft 1.19 กันนะครับผมในวันนี้เราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันอีกเช่นเคยนะครับไม่ เอาชีวิตไม่รอด <laughs> เฮ้ย ปะเดี๋ยวมาดูกันว่า หลังจากรอบที่แล้วเนี่ยผมก็ได้แอบไปเล่นมานิดๆหน่อยๆนะครับก็ไปฟาร์มเหล็กฟาร์มหินฟาร์มนู่นนี่นั่นมา ก็มีของในระดับหนึ่งละมีเหล็กด้วย นี่ไปขุดเจอเหล็กมาคือผมไปเจอถ้ำใหม่มาเว้ยแบบโคตรอภิมหาโคตระจะใหญ่เลยนะครับผม ก็ไปหวดกับ skeleton หวดกับ creeper มาแบบโอ้เหนื่อยอะบอกตรงๆ มาผมได้เหล็กมาในเยอะในระดับหนึ่งแล้วนะครับ craft hopper มา1อันเรียบร้อยตอนนี้เรามี hopper หลักๆที่ผมจะทำนะครับก็คือฟาร์มไก่กับฟาร์ม golem เพื่อมีอาหารกับเหล็กใช้นะครับผม ซึ่งเราจะได้ทำตอนไหนก็ไม่รู้นะครับก่อนอื่นเลยถ้าจะทำฟาร์มไก่เราก็ต้อง ไปล่อไก่มาก่อน นี่ เราไปล่อไก่ล่อแบบหลอกล่อนะไม่ใช่ล่อแบบอย่างนั้นนะอย่าเข้าใจผิดกันนะทุกคน ไก่ จ้า ได้ยินไหมว่าเสียงใครอยู่ไหนวะไอ้ไก่ตอนที่เราเกิดมาตอนแรกเนี่ยผมจำได้ว่าไก่อยู่รอบๆตัวเราเยอะมากเลยนะครับเดี๋ยวเดินหาไก่แป๊บนึงนะครับก่อนที่จะทำฟาร์มไก่เราต้องเดินหาไก่ก่อน เราจะไปรวบรวมไก่รอบๆหมู่บ้านมาไว้ที่เดียวกันนะครับผมคือเราจะเก็บไข่มันนั่นแหละเรื่องของเรื่องอ่ะคือเราจะเก็บไข่ของมันเว้ยเพื่อเพิ่มปริมาณให้ไก่มันเยอะขึ้นนะครับพอไก่มันเยอะในระดับหนึ่งแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเอามาทำฟาร์มแบบว่าเขาเรียกอะไรนะโรงฆ่าไก่แต่ตอนนี้นะครับสิ่งที่สำคัญกว่าก็คือ ผมเดินจะรอบหมู่บ้านแล้วผมยังไม่เจอไก่สักตัวเลยนะ นี่ไงนี่ไงไก่มา1ตัวแล้ว2ตัวแล้วครับอ๋อไก่อยู่แถวนี้นี่เอง มานี่มานี่มานี่ไอไก่มานี่เร็ว กุ๊ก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 ตามกลิ่นมาตามกลิ่นเมล็ดมาเลยโอ้โหแค่การล่อไก่นี่ก็ปาไปครึ่งชั่วโมงแล้วมั้งเนี่ยเร็วขึ้นอีกไอไก่จงเร็วขึ้นอีกไอไก่ เราจะขังมันยังไงดีโอเคมาผมคิดออกแล้ว นี่ได้เวลาล่อเจ้าพวกไก่พวกนี้มาแล้วมามามาสี่ตัวมามามา เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอีกตัวหนึ่งอยู่ไกลจังมานี่ มาเลยครับมาเลยครับมาเร็วอาหารนั้นหอมหวานมาแล้วมานี่ ค่อยๆลงไปค่อยๆลงไปก่อนตัวที่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งลงไปแล้วเอ้า ลืมใส่ hopper อ๋อ บักปอบเอ้ยตรงนี้เราต้องใส่เป็น hopper ดิแล้วข้างล่างอ๋อข้างล่างต้องเป็น chest อ่ะเรียบร้อย ทีนี้ล่อไก่มาอีกรอบนึงเฮ้ยจะมืดแล้วไอ้ไก่มานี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 ่เร็วเร็วเร็วจะมืดแล้วจะมืดแล้วมานี่ก่อนมานี่มานี่มานี่ลงมาลงมา ลงมา เราจะค่อยๆดันมันไปดันมันเข้าไปดันมันเข้าไปอัดตูดมันเข้าไปอัดตูดมันเข้าไปโอเคมันล่วงลงไปแล้วแล้วตัวอีกสองตัวมันไปไหนแล้วเนี่ย โอ้ แค่ไก่แค่เนี้ยล่อยันมืดเลยว่ะทุกคนขึ้นมามาไก่เร็วมาเอ้ยมาไข่เร็วมาไข่เร็วเข้ามาเข้ามาเอาไป ลงไป ลงไปโอเคเรามีไก่3ตัวแล้วครับทุกคนบอกเลยว่าผลผลิตของเรามันต้องงอกเงยนี่ไงไข่ฟองแรกมาแล้วป๊อก ป๊อกโอ้โหเหี้ยไข่เน่าทั้งคู่เลยว่ะคืนนี้เดี๋ยวเราไปนอนก่อนละกันเอ้ยเดี๋ยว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  ประเด็นคือเตียงเนี้ย กูเป็นคนคราฟมา แล้วมึงมาแย่งกูนอน แล้วยังมองหน้ากูอีกเฮ้ย ต่อยแม่งเลย เดี๋ยวเราไปตามหาไก่มาเพิ่มดีกว่าหรือเราจะทำเป็นฟาร์มวัวทำแบบโรงเชือดวัวแบบ auto เอาไงดีไอ้โรงเชือดวัวมันจะแบบทรมานสัตว์เกินไปเอาเป็นโรงเชือดไก่นี่แหละได้ไข่มาอีกหนึ่งลูกครับคุณผู้ชมว่าไข่ลูกนี้จะเป็นไข่ดีหรือไข่เน่า ลองทายกันมาในใต้คอมเมนต์นะครับผมไป โยนฮะโอ้ยเย็ดเค ลูกนี้ไม่เน่าว่ะ ไอ้ธนงทวยมันเอาเรื่องว่ะ แล้วก็โอเคเรามี เหล็กเหลืออีกเยอะนะครับผมคิดว่าตอนเนี้ยเราน่าจะใกล้ได้เลิกทำฟาร์ม golem แล้วแล้วก็ฟาร์ม golem ที่ผมจะทำเนี่ย เราจะทำแบบว่า3เตียงหรือจะทำแบบ10เตียงดีโอเคผมตัดสินใจได้ละ ผมจะทำ ฟาร์ม golem แบบ10เตียงนะครับผมเพราะฉะนั้นแล้ว เดี๋ยวเราไปตามหาแกะครับแกะนี่น่าจะชอบข้าวใช่ไหม ชอบเขาเรียกอะไรนะรวงข้าวโอ้โหชื่อเรียกยากจัด อ่ะเอาข้าวมาก่อน เอามาอันนึงพอละ แล้วก็แยกออกมาเป็นอันนี้ปั๊บปั๊บโอเค ทีนี้เราไปตามหาแกะกันแล้วโอ้โหแล้วเด็กที่ไหนมันมาเล่นอยู่บ้านกูวันนี้โอ้ ความเป็นส่วนตัวในบ้านกูอยู่ที่ไหนวะ ไอ้พวกนี้กูฆ่าทิ้งแม่งหมดหมู่บ้านเลย โอเคปะได้เวลาออกตามหาแกะกันแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ในอนาคตเตียงเนี่ยก็เป็นสิ่งสำคัญนะในการระเบิดโอ้ กูเจอถ้ำอีกแล้ว EP ที่แล้วก็มีถ้ำนะ โอ้เป็นถ้ำใหญ่ซะด้วยโอ้มีน้ำอยู่ในถ้ำด้วยนะฮะ เดินไม่ดีจะตกเอานะเนี่ยว้าว ตรงนี้เป็นทะเล อ๋อ โอเคแถวนี้มีเต่าไหมเนี่ย โอเคตอนนี้เราเดินมาสักพักหนึ่งเราก็ยังไม่เจอแกะเลยนะครับผมโอ้ โห แกะอยู่ที่ไหน แกะจ๋าได้ยินไหมว่าเสียงใครโอ้โหย บ้าไปแล้ว หมายถึงกูเนี่ยบ้าไปแล้ว โอ้โอ้โอ้ ปั๊บปั๊บปาดีดาดีดับ เฮ้ยถามจริง คือหลังจากแกะที่เราฆ่าไป 2-3 ตัวนั่น ก็คือแม่งไม่มีแกะแล้วเหรอวะ เฮ้ย แล้วเราก็ไปไกลจากหมู่บ้านมากไม่ได้ด้วยนะ ไม่ใช่อะไรหรอก จำทางกลับไม่ได้เดี๋ยวหลงคือมาแค่นี้ผมหลงแล้วนะเอาตรง ผมไม่รู้ว่าทางกลับอยู่ที่ไหนนะ น่าจะเป็นเขาลูกนู้นแหละโอเคเก็บซะหน่อย นี่ไล่อ้อยคอยรัก เก็บไปเยอะๆเลย เพราะมันจะมีประโยชน์ในการเดินทางนะฮะ มันจะมีประโยชน์มากในการเดินทางเพราะว่าการเดินทางที่แบบเราไม่รู้ทิศรู้ทางไม่มีแผนที่เนี่ย มันก็จะหลงอะนะ โอ้ใต้น้ำก็สวยเหมือนกันนะเนี่ยการเดินทางของฉันและเธอคือการเรียนรู้เย่ เมื่อกี้มีฟ้าผ่าด้วยฟ้าแลบแป๊บๆเลยใส่หมวกแก๊ปมาเดินกุบกับ โอ้ย เหี้ยทางไหนวะเนี่ยไหนเดินสำรวจดูดิเผื่อจะเจอม้ากะโหลกนะถ้าเจอม้ากะโหลกนี่เฟี้ยวเลย นี่แหละบรรยากาศฝนตกแบบ thunderstorm แบบนี้ มีโอกาสเจอเอ้ยเฮ้ย กลางคืนแล้วไงกลางคืนแล้วไงพี่มีโล่แล้วนะรอบนี้ น้องจะมาเล่นกับพี่แบบง่ายๆแบบสมัยก่อนมันไม่ได้แล้วนะครับพี่ปะตอนนี้เรารีบกลับบ้านดีกว่า อยู่นานมันไม่ค่อยปลอดภัยนะครับผมเนี่ยแมงมุมมาเต็มเลย โอ๊ยเชี่ย นี่มันวันอะไรอ่ะทำไมแมงมุมมาเยอะอ่ะ เฮ้ย วันนี้วันอะไรวะทำไมแมงมุมมันโผล่มาเยอะจัง โอเคเราไม่เจอแกะนะวันนี้เอาวัวมาแทนแล้วกันมันต้องได้อะไรติดไม้ติดมือกลับไปบ้างนะครับผม ดีว่าออกมาแล้วไม่ได้อะไรแบบนั้นมันจะสูญเปล่านะเจ้าวัวเอ๋ยกินน้ำบ่อไหน ย้ายไปก็ย้ายมา เฮ้ยไม่ใช่แล้วมาเลยเพื่อน มาเลยมาเลยมาเลยขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา ขึ้นมาขึ้นมา ลงไปลงไป ลงไป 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 ลงไปเจ้าอ้วน ลงไปเจ้าอ้วน ลงไปสิ สองตัวก็ยังดีเดี๋ยวเรามาเช็คไข่นิดนึงดิอุ้ยมีไข่6ฟองแล้วนะครับผม มาดูกันว่า6ฟองเราจะได้ออกมาเป็นไก่กี่ตัวนะ หนึ่งตัว2ตัว ได้แค่2ตัวนะครับผม6ฟองได้2ตัวสุดยอดไปเลยฮะ ก็ ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยแล้วกัน เฮ้ย เกลือแหละเอาง่ายๆแต่ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรเลยล่ะนะ เราทำหลังคาบังแดดให้เขาหน่อยครับเดี๋ยวแบบเขาเปียกฝนเดี๋ยวเขาจะไม่สบาย เย้ ดูสิครับความใจดีของผม ทำหลังคาบังแดดให้เจ้าพวกไก่พวกวัวด้วยแม่ สุดยอดไปเลยนะครับเนี่ย นี่ไงขึ้นไม่ได้ดิสมน้ำหน้า เอาบันไดออกขั้นหนึ่งขึ้นไม่ได้เลยไอ้โง่อยู่งั้นแน่มึงนอนกับเพื่อนมึงไปเลยเบียดเบียดกันไป ปะ โอ้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกคน โอ้อารุณสวัสดิ์ครับคุณผู้ชม ตื่นเช้าวันใหม่ ที่แสนจะยังง่วงนอนโอ้โหเราตื่นเช้าเกินไปไหมเนี่ย นี่เราเล่นมาทั้งหมดกี่คืนแล้วอ่ะ9 คืนแล้วว่ะเอาเรื่องจัดๆเลยนะ เราเล่นมา9 คืนแล้วนะครับตื่นเช้ามาเราก็มาทำการเก็บเกี่ยวผลผลิตกันนิดนึงนะครับผม ตื่นเช้ามาก็มาเก็บเกี่ยวผลผลิตมีไข่1ฟอง ก็โยนไปไข่เน่า อ่ะใช่แล้วเช้าวันนี้เราก็ยังคงต้องตามหาเจ้าแกะน้อยเพื่อเตรียมเอามาทำฟาร์มเขาเรียกอะไรนะฟาร์มขนแกะนะครับ มาทรมานสัตว์ชัดๆนั่นแหละเราต้องทำฟาร์มขนแกะเพื่อจะได้ทำที่นอน คือแบบผมกำลังวางแผนจะใช้ที่นอนมหาศาลเลยนะตอนเนี้ยวางแผนแบบอนาคตไว้ละ คือแบบผมจะทำเตียงมาสัก1,000 เตียงเพื่อไปบึ้ม Nether เอาแบบทีเดียวจบ วางเรียงกันเลย1,000 อันอะไรอย่างเงี้ยเวอร์ไปปะวะอุ้ย ตรงนี้มีเต่าด้วยตรงนี้มีน้องเต่าด้วยอะครับทุกคนสวัสดีน้องเต่า โอ้โหหน้าตาตะมุตะมิมากเลยนะครับหรือเราจะทำฟาร์มเต่าดีตรงนี้มีอะไรอ่ะมีไข่เต่าหรือเปล่าเป่าบุญจินชอบกินไข่เต่า เราจะทำการขังเต่าไว้ดีไหมอ่ะไม่ทำดีกว่าปล่อยไว้งั้นแหละให้มันมีชีวิตรอดอ้อไอ้เหี้ยขึ้นไงอ่ะ ชิหายเลี้ยว โอ้โห ไปตามหาแกะกันต่อครับเราจะไม่สนใจอะไรที่มันไม่ใช่แกะตอนนี้ในหัวผมคือมีแต่แกะ แกะ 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 แกะตัวที่หนึ่งแกะตัวที่สอง แกะตัวที่สามแกะตัวที่สี่ โอ้โหนับแกะจนหลับเลยอู้ตรงนี้มีเต่าอีกสองตัว แอบทำอะไรกันเปล่าวะแอบทำอะไรกันเปล่าวะนี่อู้ตรงนี้มีหมูเยอะเลย หมูเยอะมูมูลุยมูมูเลย หมูเยอะมูมูเลย คือแบบผมหาทั่วตรงนี้แล้วอะ หาทั่วบริเวณนี้ละ ไม่เจอแกะเลยว่ะ ผมอาจจะต้องไปหาบนแบบใบบริเวณข้างๆเกาะข้างๆแบบข้ามน้ำข้ามทะเลไปหรือเปล่า เฮ้ยมีโจรว่ะ เฮ้ยตรงนั้นมีโจรเราไม่เข้าไปยุ่งดีกว่า ปล่อยมันอยู่เกาะนั้นไป มันคงไม่ว่ายน้ำมาหาเราหรอกเกาะนั้นโจรมันคลองฮะปล่อยมันไปฮะเฮ้ยเอาจริงดิแถวนี้ไม่มันจะไม่มีแกะเลยเหรอมันเป็นไปได้เหรอวะทุกคนเชี่ยมันเป็นไปได้เหรอวะ เกินไปอ่ะเปล่า โอ้โห โอเคไม่มีก็ไม่มีโอเคตอนนี้ก็มืดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็สำหรับ EP นี้ก็คงต้องจบเพียงเท่านี้นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะ ไปตามล่าหาแกะ นะครับผมหลังจากนั้นพอได้ขนแกะมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยใน EP หน้าเราจะมาสร้างฟาร์มโกเลมกันครับผม ว้า ให้มันได้อย่างนี้ดิ ป่ะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้าครับผมสำหรับ EP นี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบาย